สอบระบบเสียงซื้อ
ด
Check sound sound check
เลิศปะ
ปาด
sound check
เลิศเลิศสั่นหญิงว่า
ปาด
ครั้งแรกในชีวิต
เออ คือขักแท้
เอามันหมุนได้ปะเนี่ย
หมุนได้แล้วเนาะ เอาบอกช่องนั้นเนี่ย
สาวน้อยลำเพลินโชว์จะมีโต๊ะจีนทุกงาน ทดสอบระบบเสียงพลาดไป นะครับ
Check sound เช็คระบบเสียงนิดหนึ่งนะครับสักเพลงดี
เป็นไงเสียงมอนิเตอร์ไหม
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ได้ครับอย่างนี้ได้
เออ แค่ก็ของเก่าอยู่
<laughs> มาเลยก่อน
แค่ก็ของเก่าอยู่
โอ้ประธานผู้จัดการมะเดี่ยวร้องเพลงมาเมื่อกี้ไหม ทดสอบไอ้เนี้ยเพลงยังก็ได้
ใส่ว่าสั่งเขาไหม
เอามาที่ล่ะ
ติดลิขสิทธิ์
โอ้มันตีเลยกับเสียนบ่
ขอเป็นแรงใจ
อ่า
อ่า
ขอขอเป็นแรงใจให้อุ้งอิงจากเพลงเนี่ยไอ้คือซ้อมอยู่ปะ
เพราะมันจะลอง
อ่า
ใจดำกุหลาบเป็นช้ำถึงจอ
โอ้ยเอาใจไว้เลย
รอจอถึงตอนเข้ากรุง ผ้าถุงใส่ที่แรงเออ สาวโรงงานหรือคนมีเบอร์ที่นั่งรอรอ ของจอ เอา เรรอรอเมืองลงที่บ่มีเขามา แล้ววัน มาเป็นลาลาลืมนางลืมซองขอคนดีที่ยกยองขอไว้ใจเดียว วันนี้ยินดีเป็นเรื่อง เอาเจอ
ใส่ไว้
ลาลาลอยแล้วคนนี้แค่เดียว ที่รับลูกลงรอมาอีเธอ ที่ผ่านมาหลอกกุหลาบขาวรอเธอเสมอมองดูกุหลาบขาวมองเอก็คิดถึงเธอเจ้าของ ฟังสัญญาฟังสัญญากุหลาบ กุหลาบเราเราเรารู้รู้กุหลาบจากนี้ไปมาเป็นว่าสัญญาสาบานหน้าสารที่ลาลืมสัญญาเมื่อ ลืมสัญญาเมื่อไร ให้ความฝันเป็นอดีตกุหลาบรู้ไหมใครเก็บความรักเป็นที่เดิมความรักบน ชีวิตหัวใจ สลาย ไอ้แน่ เจ้าแท้ที่อามาลำเจ้าเป็นของกุหลาบน้องเป็นคนก็จดจำก็กับของของสูเจ้าของกุหลาบสารน้องผู้โกผู้โกบอกโอ้ทนลงแต่มันจะลงลงผมใจลูกเจ้า ผมใจ รอลูกเจ้า เช็ควันหนึ่งสองเช็ควัน อามาอีลาอุ๋งอิงมาจากเพลงหนึ่ง
ขอเป็นแรงใจจ้าอาจารย์ ยังก่อนเพลงใดก่อน
อย่าฝ่าเลย โอ้ย เพลงเพลงสา อ่ะล่ะมาเจอใหม่นี่นี่
เอ
เจอใหม่ดินี่
อ
อาจารย์เล่นเพลงสาเล่นเพลงอย่างเดียวเนี่ยคะ เล่นเพลงอย่างเดียวเนี่ย ถามแน่
สวดเลย
เจือดมันบ่
แม่นเอาห่าวเลย
ขอเป็นแรงใจค่ะ
อ่าขอเป็นแรงใจ
เกินบ่มีบอกเกิน
เอา ถ้าพวกเกินก็บ่ได้ได้ค่ะ
อ้าว หมุนขึ้นมายังหอดพี่ ไอ้นนท์มาไปเก็บไอ้นนท์
ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้ง ทาง ยาระวาสนา บ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท่าให้นั่งมอง ทางสายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ที่เคียงขวัญ อวนไปถึงกาไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย บัดหาสวย ยังมี น้อง
เจ้าลูกจ้า
อยู่ห่างเพียงใดเราตั้งใจไม่ไปศัตรูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ว่าอย่างเธอว่าฉันเรื่องมึงก็ได้ดีน้ำตาเรียตกลิ้นพร้อมกันทุกเมื่อการก่อนเกลือ อดทนก็ยอมดี ใจตรงนี้ที่จะจันต่อใจตรงนี้ที่จะจันต่อเมื่อได้เห็นคิดพอกินเหล้ากันเงาหน้าเศร้าๆคือดังเศร้าๆแค่สายตาคนที่คนเคยมองเยยโอ้อกเอยพี่สามน้ำพลอยโอ้อกเอยพี่สามน้ำพลอยอย่าถอยถอยไปลองอีกคนจะตั้งไปก็แรงใจให้อยู่พอมีให้รับรู้อยู่นิ่งบ่นิ่งเรื่องของพี่เทนไปคนหมุนยาสว่างเส้นเส้นที่เดมือดึงอ่า ปัญหามากมายที่ได้ฉันกันและช่างมันเราสู้ ไม่เคยลบหลู่เราทนเขาบ่นช่างเขา ไม่เกี่ยวมาสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยนกรังโพตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนคนอยากจนตั้งหมวกอย่ากลัวพี่จะขอจะเดินหัวหัว น้องเป็นแรงใจ พอพี่ไกลแรงใจยิ่งใหญ่พอพี่ไกลแรงใจยิ่งใหญ่ก็ยังไงพอไม่ยอมแพ้ต่อว่าข้าพี่นั้นขาดที่นักพิงยิ่งคือในใจของฉันไม่มา พี่ชายก็ไม่ไม่